สวัสดีครับ แดงโปดชีวิตดินครับ สำหรับพื้นที่ใครนะครับที่เป็นพื้นที่รับน้ำปีนี้ฝนชุกนะครับ ก็จะทำการเพาะปลูกลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าการไถหรือการปลูก พอฝนมามันก็จะลงไม่ได้นะครับ
ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปเป็นเดือนเลยนะครับ เนื่องจากต้องมาเตรียมดินนะครับในการเพาะปลูก สาเหตุก็มาจากปลายปีที่แล้วนะครับ ฝนตกชุกมากเลยนะครับ แล้วก็ต้นปีที่ผ่านมานะครับ ฝนตก เร่งตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ ก็ทำให้แปลงของผมนะครับ ซึ่งเป็นแปลงนี้นะครับ เป็นพื้นที่รับน้ำ ไม่สามารถ ทำการเตรียมดินเพื่อจะเพาะปลูกได้นะครับ น้ำมันจะเป็นน้ำซับนะครับไหลอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตอนที่เก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวโพดนะครับ ก็ยังลำบากเลยนะครับ แปลงนี้ พอเริ่มต้นปีฝนก็มาเร่งอีกนะครับ เลยทำให้พื้นที่ไม่สามารถที่จะไถได้ วิธีการแก้ไขของผมนะครับ ผมก็จะทำร่องระบายน้ำเพื่อที่จะได้ทำให้พื้นที่นะครับ มันสามารถลงไถได้ ให้หน้าดินมันแห้งนะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ
Okay.
น้ำมันก็จะชุ่มอยู่อย่างนี้นะครับ เราก็จะลอกระบายน้ำลงมาลงที่สระนะครับ และสระนี้เราก็ได้ขุดไว้นะครับ เพราะพื้นที่มันเป็นพื้นที่รับน้ำอยู่แล้วนะครับ มันถ้าเราไม่ขุดสระไว้ พื้นที่ตรงนี้ก็จะทำการเกษตรไม่ได้นะครับ มันก็ จะเสียประโยชน์ไป ก่อนหน้านี้นะครับ แล้งมา 2-3 ปีที่บริเวณสระที่ขุดไว้นี่ น้ำก็เก็บน้ำไม่อยู่นะครับ ฝนตกมาเก็บน้ำไม่อยู่ แต่พอมาปีที่ผ่านมาครับ ฝนมันเร่งเข้ามาเธอเลยทำให้สระสามารถเก็บน้ำอยู่ครับ แล้วก็พื้นที่ รอบๆโดยรวมแล้วก็ เนี่ยครับ เห็นเป็นน้ำเต็มไปหมดเลยครับ ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลอกนะครับ น้ำ ให้ไปลงที่สระนะครับ แล้วก็ให้ระบายออกไปข้างนอก มันถึงจะ ทำการลงไถได้ ก่อนที่เราจะทำการลอกนะครับ เราต้องรู้ทิศทางน้ำนะครับไหลมาจากทางไหน แล้วเราก็ต้องรู้ว่าที่ดินของเรานะครับ สูงต่ำยังไงนะครับ น้ำไปรวมกันที่ตรงไหน อย่างของผมนี่ก็
Okay.
สำรวจมาแล้วนะครับ เลยขุดสระไว้2ที่นะครับ2ลูก ซึ่งบริเวณที่ขุดสระก็จะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ ตรงที่น้ำมันมารวมกันอยู่ตรงนั้น พอเราขุดสระเสร็จนะครับ เราก็ลอกคลองนะครับให้ไปลงสระ จะเรียกว่าคลองก็ไม่ได้นะครับ เรียกว่าเป็นร่องระบายน้ำก็แล้วกันนะครับ ค่าใช้จ่ายในการลอกคลองในครั้งนี้นะครับ ก็จ้างรถแบ็คโฮนะฮะ มาลอกร่องระบายน้ำใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ แปลงนี้นะครับเคยทำข้าวโพดแต่ว่าปีนี้นะครับ จะมาปลูกอ้อยได้ข่าวว่าอ้อยจะราคาดีนะครับ ก็จะทำการปลูกอ้อยโดยที่ผมก็ไว้พันธุ์ไว้นะครับ อ้อย ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นพันธุ์อ้อยที่ผมได้ เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้เป็นพันธุ์สำหรับปลูก ซึ่งถ้าเราไม่ระบายน้ำแบบนี้นะครับ อ้อยนี่ก็จะไม่สามารถตัดได้นะครับ ซึ่งในการทำไร่อ้อยนะครับ ถ้าเราไม่มีพันธุ์อ้อยเองนี่ต้นทุนเราก็จะสูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปหน้านี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ทำไร่อ้อยนะครับ แต่ว่าจะใช้ค่าใช้จ่ายอย่างไงนะครับ ในการทำไร่อ้อย เขาว่ากันว่าทำไร่อ้อยปีแรกไม่มีกำไร มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน
Okay.
สำหรับพื้นที่ของใครนะครับ ที่เป็นพื้นที่รับน้ำ ก็ลองเอาวิธีของผมไปใช้นะครับ ทำพื้นที่รับน้ำ ให้สามารถทำการเพาะปลูกได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ